นี่นะครับข้อความที่ได้ยินแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะครับก็คือท่านนายกได้รับปากแล้วนะครับว่าจะรับฟังเกี่ยวกับกฎหมายตัวนี้นะครับแล้วก็จะพิจารณากฎหมายตัวนี้ให้กับท่านผู้สูงอายุทุกท่านนะครับจึงได้มีโอกาสนำปิ่นโตบำนาญแห่งชาติมาร่วมวงและนำรายงานบำนาญพื้นฐานแห่งชาติมามอบให้ด้วยเพื่อตั้งใจหารือและพูดคุยกับท่านนายกในประเด็นนี้ซึ่งเป็นนโยบายที่พรรคไทยรักธรรมผลักดันมาอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับนายกรับปากแล้วบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทหิ้วปิ่นโตร่วมวงกับพรรคร่วมรัฐบาล ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมนำข่าวดีของท่านสวทุกท่านนะครับหรือท่านผู้สูงวัยนะครับซึ่งวันนี้ท่านนายกตู่นะครับได้มีการรับประทานอาหารร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วในงานนี้นะครับมีการหิ้วปิ่นโตนี้นะครับปิ่นโตบำนาญแห่งชาติซึ่งถ้าท่านใดติดตามข่าวผมมาตลอดนะครับจะทราบดีว่าบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทมีสัญลักษณ์เป็นปิ่นโต3เถานะครับในงานเลี้ยงสังสรรค์ของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็ได้มีการเอาปิ่นโตนี้มาร่วมงานด้วยนะครับและท่านนายกก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาตินี้ด้วยนะครับซึ่งข่าวนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับจากก่อนหน้านี้ยังลุ้นๆอยู่ว่าท่านนายกจะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบำนาญ 3,000 นี้นะครับแต่วันนี้แน่นอนชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าท่านนายกรับปากแล้วนี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์นะครับพีระวิทย์เผยข่าวดีนายกรับปากรายงานบำนาญประชาชนไม่มีล่มหลังหิ้วปิ่นโตร่วมวงดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลข่าวนี้นะครับวันที่19มีนาคม2565นะครับวันนี้19มีนาคมนายพีระวิทย์เรื่องลือดลภาคสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมกล่าวถึงการนัดรับประทานอาหารของพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวันที่17มีนาคมที่ผ่านมาว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองโดยตนได้รับเกียรตินั่งข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงได้มีโอกาสนำปิ่นโตบำนาญแห่งชาติมาร่วมวงและนำรายงานบำนาญพื้นฐานแห่งชาติมามอบให้ด้วยเพื่อตั้งใจหารือและพูดคุยกับท่านนายกในประเด็นนี้ซึ่งเป็นนโยบายที่พรรคไทยรักธรรมผลักดันมาอย่างต่อเนื่องไม่ได้มีการพูดคุยอย่างเดียวนะครับได้มีการนำรายงานบำนาญพื้นฐานแห่งชาติมามอบให้ท่านนายกอ่านแล้วก็ศึกษาด้วยนะครับนายพีระวิทย์กล่าวว่าเมื่อตนได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่รายงานบำนาญพื้นฐานแห่งชาติหรือบำนาญ 3,000 บาทซึ่งผ่านกมธ.พิจารณาแล้วแต่ยังไม่ถึงฝั่งฝันเนื่องจากองค์ประชุมสภาล่มทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้ตอบรับจึงถือว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งซึ่งตนนั้นพร้อมเดินหน้าและมั่นใจว่ารายงานบำนาญพื้นฐานแห่งชาติจะผ่านสภาอย่างลุล่วงเมื่อเข้าสู่ระเบียบวาระอีกครั้งนี่นะครับถ้าท่านใดติดตามช่องผมมาตลอดนะครับจะทราบดีว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปไว้เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับนี่นะครับตามคลิปของผมเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์65นี้นะครับ คืบหน้าบำนาญ 3,000 เข้าสภาก่อนชงครม.ผลคือสภาล่มอีกแล้วครับท่านนี่นะครับวันนั้นเคยเข้าสภามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะได้ดูคลิปนี้ของผมนะครับแต่รอบหน้าเชื่อว่าจะไม่ล่มอีกแล้วนะครับเพราะว่าท่านนายกรับปากจะพิจารณาแล้วก็จะดูแลกฎหมายตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีลุ้นอย่างมากนะครับที่จะได้ออกมามีผลบังคับใช้นะครับเพราะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนในตอนนี้คือสวัสดิการจากรัฐโดยเฉพาะบ้านเราที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและราคาข้าวของเครื่องใช้ก็ต่างปรับราคาเพิ่มขึ้น ดังนั้นลำพังเงินผู้สูงอายุของปู่ย่าตายายเพียงหลักร้อยก็คงไม่สามารถดำรงชีพในสถานการณ์แบบนี้ได้ เมื่อรายงานฉบับนี้ถึงมือนายกแล้วจึงนับว่าเป็นความหวังที่ทุกฝ่ายได้ร่วมกันผลักดันจะเกิดขึ้นจริงนี่นะครับบำนาญ 3,000 นะครับความจริงแล้วก็ยื่นไปหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ไปไม่ถึงมือนายกสักทีนะครับแต่วันนี้ข่าวดีมาแล้วนะครับก็คือตอนนี้ก็ได้ถึงมือนายกจริงๆสักทีนะครับเป็นการทานอาหารมื้อค่ำที่คุ้มที่สุดเพราะผมนำร่างรายงานบำนาญแห่งชาติส่งถึงมือนายกรัฐมนตรี และท่านรับปากว่าจะรับฟังและพิจารณาให้กับผู้สูงอายุนี่นะครับข้อความที่ได้ยินแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนะครับก็คือท่านนายกได้รับปากแล้วนะครับว่าจะรับฟังเกี่ยวกับกฎหมายตัวนี้นะครับแล้วก็จะพิจารณากฎหมายตัวนี้ให้กับท่านผู้สูงอายุทุกท่านนะครับตลอดจนเรื่องราวของจังหวัดสระบุรีที่ผมได้นำเสนออีกหลายเรื่องทั้งพุทธมณฑลสระบุรีโครงการส่งน้ำเลิงลางและการสร้างโมเดลที่วัดมงคลชัยพัฒนาซึ่งผมจะทุ่มเทการทำงานให้เต็มที่นายพีระวิทย์กล่าวนี่นะครับข่าวนี้ของผมนะครับผมส่วนตัวก็ยอมรับเลยนะครับว่าตอนนี้บำนาญแห่งชาติเดินทางมาได้ถึงจุดที่ทุกท่านรอคอยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ถึงมือนายกสักทีนะครับไปกรมนู้นทีไปกรมนี้ทีนะครับเรียกว่าผ่าน 18 อรหันต์นะครับแต่ตอนนี้นะครับกฎหมายตัวนี้มันก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่ควรจะเป็นแล้วนะครับก็คือถึงมือนายกแล้วแล้วก็มีข่าวดีกว่านั้นนะครับก็คือท่านก็รับปากด้วยว่าจะดำเนินการกับกฎหมายฉบับนี้นะครับแล้วก็จะดูแลให้กับท่านผู้สูงอายุทุกท่านนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่ารัฐบาลจะสามารถอยู่ดูแลกฎหมายฉบับนี้ได้ตลอดรอดฝั่งแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับมีกระแสว่าจะยุบสภานะครับแต่ก็อย่างว่านะครับสมมุติว่าถ้าท่านนายกยุบสภาก่อนหน้าที่กฎหมายฉบับนี้จะได้ออกมานะครับเมื่อหลายๆพรรคหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งใหม่นะครับก็คงจะมีการหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับบำนาญ 3,000 ขึ้นมาหาเสียงเพื่อดึงคะแนนเสียงกับประชาชนคนไทยนะครับก็เอาเป็นว่าลุ้นกันต่อไปนะครับว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้มันจะได้ออกทันสมัยท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานี้หรือไม่นะครับหรืออาจจะต้องไปรอนายกในสมัยหน้านะครับช่วงนี้รัฐบาลกำลังจะผลักดันมาตรการเยียวยาพลังงานนะครับโดยจะทำการชงครม.ในวันที่ 22 มีนาคมนี้นะครับแต่ปัญหานะครับก็คือที่ผมติดตามข่าวมานะครับตอนแรกบอกว่าจะแจกพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วตอนหลังก็ได้ยินว่าจะแจกแบบทั่วๆไปนะครับก็คือ ทุกท่านที่มีบัตรคนจนนะครับแล้วก็มีรถจักรยานยนต์เขาจะให้ทุกคนแต่มาวันนี้นะครับก็เกิดการลังเลอีกแล้วนะครับว่าจะแจกแบบเจาะจงก็คือแจกเฉพาะกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับหรือจะแจกแบบเป็นการทั่วไปนะครับเรียกว่าได้กันทั่วหน้านะครับนี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ ปลัดคลังเผยมาตรการบรรเทาภาระพลังงานชงครม.สัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 22 มีนานั่นเองนะครับข่าวของวันที่ 18 มีนา 65 นะครับปลัดคลังเผยสัปดาห์หน้ากระทรวงพลังงานชงครม.อนุมัติมาตรการบรรเทาภาระด้านพลังงานมอเตอร์ไซค์รับจ้างร้านค้าในคนละครึ่งชี้ใช้เม็ดเงินจากงบกลางดูแลหลังพรก.กู้เงินเพิ่มเติม 5 แสนล้านบาทไม่เข้าเงื่อนไขนี่นะครับที่ว่าไม่เข้าเงื่อนไขก็เพราะว่าที่ผ่านมานะครับที่รัฐบาลแจกอันนั้นเป็นมาตรการเยียวยาโควิดนะครับก็เลยใช้พรก.กู้เงินได้นะครับแต่รอบนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนนะครับพรก.กู้เงินก็เลยใช้ไม่ได้วันที่ 18 มีนาคม 2565 นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงการคลังมีการติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกอย่างใกล้ชิดเนื่องจากขณะนี้สถานการณ์ราคาน้ำมันมีความผันผวนเป็นอย่างมากโดยกระทรวงการคลังก็จะพยายามดูแลในสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อบรรเทาผลกระทบประชาชนโดยคาดว่ากระทรวงพลังงานจะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติมาตรการบรรเทาภาระในด้านพลังงานออกมาดูแลประชาชนในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบในสัปดาห์หน้าก็คือวันที่ 22 มีนานะครับเช่นกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างและกลุ่มร้านค้าในโครงการคนละครึ่งเป็นต้นส่วนมาตรการจะเป็นรูปแบบเฉพาะกลุ่มหรือเป็นการทั่วไปนั้นขณะนี้ยังไม่สามารถตอบได้นี่นะครับเห็นไหมครับที่บอกว่าคลังเขายังลังเลอยู่นะครับจะแจกเป็นกลุ่มหรือจะแจกทั่วๆไปนะครับต่างกันตรงนี้นะครับก็คือถ้าแจกเป็นกลุ่มรัฐบาลก็จะเจาะจงได้นะครับแล้วคนที่ได้สิทธิ์ก็จะได้เงินเยอะขึ้นด้วยแต่ถ้าแจกแบบทั่วไปผู้ได้รับก็จะมากแต่เงินก็จะได้น้อยลงนะครับเพราะว่าก็ต้องเฉลี่ยกันไปนะครับแต่ตอนนี้ถ้าท่านใดเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับก็ จะได้เปรียบกว่าใครๆนะครับเพราะว่าได้เยียวยาแน่นอนนะครับถ้าแจกเฉพาะกลุ่มพี่วินก็อาจจะทำให้ได้เงินมากขึ้นแต่ถ้าแจกแบบทั่วๆไปพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะได้น้อยลงนะครับเพราะว่าต้องไปเฉลี่ยให้คนอื่นแต่จริงๆนะครับถ้าแจกเฉพาะพี่วินมอเตอร์ไซค์นี้ถามว่าผู้ที่มีบัตรคนจนแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับผมว่ามันน่าจะมีน้อยถึงน้อยมากแต่ยืนยันว่ารัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอที่จะนำมาใช้จ่ายได้ทั้งในส่วนของเงินกู้จากพรก.กู้เงินเพิ่มเติม 5 แสนล้านบาทที่ยังมีวงเงินเหลืออยู่และเงินจากงบประมาณกลางที่ยังสามารถนำมาใช้ได้โดยบางโครงการอาจไม่จำเป็นต้องใช้เม็ดเงินอุดหนุนทั้งหมด แต่เป็นมาตรการที่ออกไปแล้วสร้างความประหยัดให้กับภาคประชาชนมาตรการที่จะออกมาจะดูเป็นกลุ่มๆซึ่งทางกระทรวงพลังงานก็กำลังวางกลุ่มเป้าหมายอยู่และในส่วนของกระทรวงการคลังก็ได้มีการให้ฐานข้อมูลไป เพราะหากออกมาตรการช่วยแบบทั่วไป ก็จะทำให้คนที่ไม่เดือดร้อน ก็จะได้รับมาตรการไปด้วย ก็ต้องมากำหนดกลุ่มเช่น กลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นต้น ในส่วนของงบคงใช้เงินจากพรก.ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับโควิด แต่ยังมีงบกลางที่นำมาใช้ได้ นี่นะครับเหตุผลที่ว่าจะแจกเฉพาะพี่วินนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเขากลัวนะครับ ถ้าแจกแบบทั่วๆไป เดี๋ยวคนที่ไม่เดือดร้อนก็จะได้รับเงินตามมาตรการไปด้วย เพราะฉะนั้นดูจากประโยคนี้นะครับ มีแนวโน้มว่าจะแจกเฉพาะพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับว่าหลังจากประชุมครม.แล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของการช่วยเหลือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ที่ได้รับผลกระทบจากราคาก๊าซหุงต้มปรับขึ้น แม้ขณะนี้จะมีร้านค้าที่มีความหลากหลายเข้าร่วมอยู่ในโครงการ แต่ทางกระทรวงการคลังก็มีข้อมูลกลุ่มหรือประเภทร้านค้าจากช่วงที่ทำโครงการเราไม่ทิ้งกัน ที่มีผู้เข้าร่วมโครงการถึง 50 ล้านคน ซึ่งมีการระบุชัดเจนในสายอาชีพ ก็จะมีการนำข้อมูลตรงส่วนนั้นมาใช้ ในการคัดกรองร้านค้าที่จะได้รับการช่วยเหลือด้วย นี่นะครับสรุปแล้วตอนนี้มีแนวโน้มที่จะได้มากที่สุดนะครับ ก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งที่ประกอบอาชีพขายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ มีแนวโน้มว่าจะได้ แต่เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับ วันอังคารนี้ 22 มีนานะครับ จะได้ทราบกันสักทีว่าใครที่จะได้หรือไม่ได้นะครับ